เปลี่ยนบรรยากาศพาคุณสุพัฒน์แล้วก็คุณผู้ชมไปสัมผัสอากาศหนาวที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายกันบ้างค่ะ
ครับ
วันนี้ต้องบอกว่าอากาศลดฮวบเลยนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ เก้า องศาค่ะ ขณะที่บริเวณดอยช้างมูบนะคะ ต้องบอกว่าดอกไม้เมืองหนาวตอนนี้บานสะพรั่งต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าหลายพื้นที่ทางภาคเหนือตอนนี้ยังคงประสบกับวิกฤตสภาพอากาศที่หนาวเย็นอย่างต่อเนื่องค่ะ ที่แม่สายวันนี้อุณหภูมิพื้นราบเหลือแค่ เก้า องศาเซลเซียส ขณะที่บริเวณยอดดอยนะคะ ก็เหลือแค่ สาม องศาเซลเซียส ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ ดินแดนเหนือสุดในสยาม แหล่งชุมชนตามสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดนายบุญมั่น หรือว่าย่านการค้าหน้าด่านพรมแดนแม่สายท่าขี้เหล็ก สะพานมิตรภาพแห่งที่หนึ่ง ก็พบว่ามีพี่น้องประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยว ต่างพากันเนี่ยแหละค่ะ สวมเสื้อกันหนาว โอ้โห ต้องบอกว่าจัดเต็มเลยนะคะ เพราะว่าอากาศที่นั่นหนาวเย็นมากเลยค่ะ
ครับหลังจากที่มีความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมพื้นที่ ถือว่าเป็นวันที่สองแล้วบนยอดดอยเช่นดอยช้างมูบอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย ซึ่งมีความสูงจากระดับน้ำทะเลมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เมตรตอนนี้นะครับอุณหภูมิช่วงเช้าลดเหลือเพียงแค่ สาม องศาเซลเซียสเท่านั้น หมู่มวลบุพชาตินานาชนิดภายในสวนรุกขชาติแม่ฟ้าหลวงก็ออกดอกเบ่งบานกันอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นสีชมพูนะครับจากดอกพญาเสือโคร่งหรือว่าซากุระเมืองไทยหรือว่าจะเป็นดอกไม้เมืองหนาวสายพันธุ์อื่นๆที่พากันเบ่งบานหลากหลายสีสันที่ดูสวยสดงดงามมากเป็นพิเศษในช่วงนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นกระหล่ำประดับหลากสีสันนะครับที่ถูกประดับไว้เป็นจำนวนมากนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบดอกไม้สวยๆอากาศเย็นๆไปที่สวนรุกขชาติแม่ฟ้าหลวงดอยช้างมูบไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
อืม
อย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับ
สวยจริงๆนะคะ